ช่วยกูด้วยอย่าให้กูตายนะเว้ยอย่าให้กู โดนอะไร เอาแล้วนั่นขึ้นไปทำไมมังกร ลบโอ้ยโอ้โห โอ้ ทีโอ้โอ้ยเหี้ยจินลาดด้วย กูจะไม่แพ้เกมนี้ฟังกูไอทีมเฮีย โอเคเราแพ้ละ
สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยเพจเติมเกม Elastic Shop นะครับ เข้าไปที่เพจทาง Facebook หรือ แอดไลน์ไปได้ Line @Elastic Shop หรือไม่ก็ง่ายกว่านั้นเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าจะเติมเกมกันนะ แน่นอนว่าถูกกว่าปกติแน่นอน เติมอะไรได้บ้าง LOL lolpc lol Wild Rift TFT แล้วก็ TFT Mobile เกมมือถืออื่นๆก็มีไปดูกันได้นะ สวัสดีครับ
ไอ้คักมันขอ top ปะ ฟรีเกม ที่อ่านออกด้วยเหรอครับผมอ่านแค่ว่าซิน top ออกอะซินแปลว่าขอ top ก็ top แค่นั้นแหละ ธนากรแล้วทำไมรูปโปรไฟล์มึงเป็นแมลงสาบวะเนี่ยน้อง มึงหาอะไรที่ดีกว่านี้ตั้งเป็นรูปโปรไฟล์มึงไม่ได้อะ คือแบบนั่นน่ะ มึงดูดิเหล่าบุคคล taste ดีในช่องกูว่ามีแบบนั่นแหละรูปตัวการ์ตูนที่เขาชอบรูปนู่นรูปนี่มึงเป็นรูปแมลงสาบอะนะ แมงสาบรูปสาวกรีดไงพี่อ๋อ ตอนอยู่มัธยมเคยมีดาราผู้ชายมาโรงเรียนสาวกรีดไม่หยุดได้แต่คิดอยู่ในใจว่าถ้าเกิดกูโดดลงตึกตั้งแต่ชั้น4ลงไปเนี่ยกูว่าก็น่าจะได้กรีดเหมือนกัน ดังกว่าด้วย แต่ได้กรีดรอบเดียวนะถ้าไม่รอด <laughs> ชั้น4อ่ะรอดก็เฮีย ที่อาจจะอยู่กับคนทั่วไปอาจจะรอดก็ได้ก็ระหว่างโดดกูว่ากลางโล pantheon หรือไม่ก็ WK K'Sante เข้าไปนะเฮียติดเกมมากเดี๋ยวได้ตายในชีวิตจริง เอางี้ วิธีเล่นเกมนี้ที่ดีที่สุดคือมึงรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรนี่มันคือท่านี้เว้ยน้อง เกมที่มีความสุขคือเป็นเกมที่ปิดปิงทุกอย่าง ถ้าโดดลงมาทับดาราคนนั้นจะกรี๊ดดังคูณ2เคียความคิดดีผมจะ landing ยังไงให้แม่นขนาดนั้นนะกูไม่ได้เล่น pantheon อยู่นะไอสัตว์ พี่อาจจะต้องปาหอกก่อนอ๋อหอก slow ดาราคนนั้นก่อนใช่ไหม เจอถอกง่ายหน่อยบัมเบิลเวสชิ้นแรก โดดได้ไงวะ คีปมันเหลือเยอะอยู่ เวฟหน้ามันดันเข้าพี่ละแต่พี่อาจจะต้องเสีย TP กูโชฟเวฟนิดนึงแล้วกัน เอา3ตัวหลังออกให้ wave มันดันช้ากว่านี้นิดนึง ถ้าพี่มาตอน meta Ghost จะมีความสุขกว่านี้คิดเหมือนกัน K'Sante ที่ติด Ghost นี่แม่งดีสุดๆไปเลยอะ Ghost เรื่อยๆ Ghost เรื่อยๆแต่ตอนนี้เอา Ghost มาแม่งเหมือนโดนลงโทษอะ
Is a weakling's word.
สวยยิลิต บทลงโทษของคนไม่ยอมกลับบ้าน top lane มันแบบถ้าเกิดกลับ พลาดสักครั้งหนึ่งของมันตามเยอะดิมันไม่คุ้มไม่กลับขนาดนั้นนะ get บอกแบบบางทีอาจจะเห็นกูตายก็โง่เพราะห่วง wave แต่ wave เหี้ยนั่นมันจะเป็นจริงๆจำเป็นถึงขนาดต้องเสี่ยงตายอะเพราะถ้าเกิดกลับ wave แบบ wave แปลกๆอ่ะมึงกลับมาแล้วของไม่เท่าเขามึงก็เหมือนแพ้เลนไปแล้วแล้วจะโดนปั๊มอีกเรื่อยๆไม่ต่างจากตายเท่าไหร่ ติดคิวโลกไปไหนวะ คิวแบบไม่ใจเย็นแบบนี้น่าไปหัดเล่นยาโอะใช่ไหม ฆ่ามันทีเพื่อนโอ้โอ้ อืม โอ้ solo queue แปลกๆแต่ได้อยู่แปลกๆแต่ได้อยู่ เอ้าโอ้โหนี่หนึ่งกูเบาขนาดนี้เลยเนี่ย อะไรวะกู K'Sante นะเว้ย เพราะ ไอ้ไบอาร์มันเดินโยกยับเลยน่าจะมากลางปะจากอันติเมื่อกี้ ไม่ต้องไปไหนหรอกเพราะล่างแตกไปแล้ว เอส2ชิ้นกับถอก2ชิ้นใครชนะ ถอกชนะ เพราะว่าถอกมีไอ้นั่นอยู่ เยอะดีว่ะ เฮียเซตมันก็ต่อยไม่สนโลกเลย ชอบว่ะ มาเลือกกันว่าฝั่งมันจะเอากูหรือเอามึง มันเอามึงมันกูดันให้ โอ้แม่งอุ้มเด็กด้วยไอ้เหี้ย โอเค ให้เซตไปต่อยป้อมบนดีกว่าถ้าจะมีภาพมันน่าจะชกใครก็ตายมันออกไอ้บิวเฮียนั่นหรอ สองเลือดแล้วก็วอร์ม็อก อาวุธพี่เคคืออะไรทำไมมันเปลี่ยนเป็นแหลมๆได้เห็นเขาว่ากันว่าคือทอนฟาชนิดพิเศษ นี่พี่ลงตรงไหนก็ได้เพราะว่าอีลิทมันแปลงร่างเป็นแมงมุมพี่ก็มีไอ้นี่กระโดดละ อ๋อเฮียแมงมุมแม่งหาย โอ้โหกูจะมาถึงไอ้สัตว์ วะอยู่ตรงนั้นได้เลย กูเพิ่งรู้ว่าเอียโรล่านี่ข้ามกำแพงได้ด้วยว้าว ครับ โอ้ภาพเมื่อกี้แม่งคือแบบ ไม่รู้อะตัวที่กูเล่นทุกตัวแม่งไม่มีภาพแบบไอ K'Sante นี่แหละที่สู้แอร์ท็อก late game ไหวแบบนั้นนะ เซตไม่ได้ต่อยอะเมื่อกี้ โอ้แต่พอมันได้ต่อยปุ๊บก็ชนะไปเลย เมื่อกี้ฝีมือใครเนี่ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้เซตน่าจะเล่นให้อยู่ แล้วเซตบิวบอมเบอร์แมนนี่คืออะไรทำไมมันดูแรงแบบแรงจังเลยอ่ะ อันนี้กูลงมาแล้วตรงนี้เกิดอะไรขึ้นไอเซตทุ่ม โดนผลัก อ๋อมัน hold skill ไว้อยู่เพราะว่าอ๋อไอเหี้ยแม่ง W แบบ มัน W ส่งเดทอะรอบแรก ไอสัตว์ โอ้นี่ damage tank เหรอเนี่ยไอสัตว์ถามจริง อันเนี้ย damage ไอเซต ส่วนที่เหลือนี่ของอีลิท ตลกไบอาฟันไม่เข้า ตัวละครมันหาเว้ยน้องกูถ้าเกิดสมมุติกูอยากจะเป็น player ไบอากูไม่รู้จะเอาตัวละครมันไปไว้ใน comp ไหนดีเหมือนกันนะ เกมนี้เรามีแท้งที่มี damage แล้วก็ support ที่ one shot เอท็อกได้ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อะไรละจริงๆกูอาจจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยก็ได้นะ รีบกดเข้ามาดูเพราะปกล่อตาล่อใจเกินปกวันนี้กูเขียนไว้เหี้ยอะไรนะไหน อ๋อ เล่นเคจนชำนาญกูก็ว่าทำไมมีคนเล่นมุกยาเสพติดกับกูเยอะจัง ตันกันหมดตันกันหมด อ้าวอ้าวได้ลงเท้าได้ลงเท้า แต่อยากช่างแม่งกับแม่แม่ผู้ร่วมงานตอนนี้ราชการกำลังจะปรับเป็นดิจิตอลแต่เขาแม่งไม่ยอมรับแล้วมายัดเยียดงานดิจิตอลให้เด็กรุ่นใหม่ปลอผมเป็นครูอ๋อ โหแต่ว่ามีครูในช่องผมด้วย ผมรู้สึกเป็น stream ที่ดูดีขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวก็มีหมอเดี๋ยวมีครูเดี๋ยวมีคนจ่ายยา ไอ้เหี้ย stream กูนี่ คนทำอาชีพการงานหน้าที่กันดีอย่างเลย กูนึกว่ามันจะมีแต่แบบเด็กนักเรียน ทุกครั้งที่กูอ่านข้อความพวกมึงเสียงพวกมึงเป็นแบบนี้เลย ผมก็นักบัญชีพี่เนี่ยแล้วเนี่ยเสียงพวกมึงในหัวกูคือแบบเนี้ยที่กูอ่านอะ พนักงานเซเว่นได้มา อุ้ย อย่าทำเลยครับเซเว่น ไปนี่ดีกว่า แมคโดนัลล์ เบอร์เกอร์ดูอร่อยกว่าเยอะเลยถูกป่ะเบอร์เกอร์เซเว่นมันดูเหี่ยวๆที่อาหารมันดูน่ากินนิดนึงเวลาพักกลางวันเวลาเราโด้ของเขามันจะได้รู้สึกอร่อยอร่อยหน่อย By the way กูรัดคีพลาดเยอะมากเลย มันจะทำให้มึงเสียเวลาแบบหมื่นปีหมื่นหมื่นปีอ่ะนี่เหี้ยเลย มันไม่ได้ได้มันไม่ได้ได้ โอ้เลือดกูเหลือครึ่งหลอดได้ก็บ้าแล้วถูกต้องปะ อันนี้มันตีอีกทีหนึ่งปะอีกทีหนึ่งแล้วกูปาหนึ่งโอเคกูนึกว่าจะพลาดซะแล้ว
ทำไมกูไม่ได้คิวอะ
เคยทำเซแล้วเพื่อนมาชวนทำวันเดียวมันขอออกเลยตอนแรกมันอยากทำมาก เห็นว่าเงินเขาให้ 15,000 ถึง 17,000 ขึ้นเลยป่ะแต่ว่าเหมือนงานจะหนัก ไม่มีเวลาส่วนตัว ควงกะกระจุยกระจายแถมทำเกินเวลาอะไรแบบนั้นกูได้ยินมานะแต่แบบอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงขอโทษนะครับ ผมว่าคนที่ดูแอล ไม่น่าเด็กแล้วนะน้องคนเล่นแอลเรียกว่าเด็กยังได้อยู่ครับถ้าคนเล่นแอลไม่เด็กนี่ผู้เล่นโดตาเรียกเลยทุกวันนี้ผู้เล่นโดตานี่ไม่ได้แบบนั่งไอ้นี่อยู่นั่งรถเข็นวีลแชร์ใส่เครื่องช่วยหายใจฟอกไตทุกวัน อันเนี้ย ขยันจริงๆไอ้นี่ จากท่าทางรายนี้ท้ายเกมเจอกันภาวนาอย่าให้ไปถึงท้ายเกมอะท้ายเกมกูโดนต่อยน่วมอะครับ มึงโกรธกูปะเนี่ย มึงโกรธกูจริงๆนั่นแหละได้แฟด เอ๊ะเจอกันเล่นเล่นยังไงเผื่อโดน โอ้รอทีมมาครับแล้วก็เอา Fleet Footwork มาครับ Fleet Footwork น่าจะเป็นคำตอบสุดตอนนี้เขาไม่มีแฟลชแล้วพี่ไม่ต้องระวังอะไรแล้วเล่นได้เรื่อยๆเลย เดลาดมันจะอาร์ชินานิกันใส่กูละเจอกัน ไอเซตมี ulti แล้วอ่ะ ไม่กล้าอยู่อ่ะกลับก่อนดีกว่า เฮ้ย คามิวกูไหวปะวะเพื่อน โดนหลุมแล้วตัวแม่เขาหลุมอ่ะน้อง จริงๆไม่ต้องมาก็ได้นะ อันติก็ไม่มีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวรอกูโดนก่อนค่อยมาก็ได้ ไอ้สายยังฟาร์มได้อยู่อ่ะของชิ้นครึ่งเท่าจิน แต่ตรงกลางนี่โดนดิฟ นี่เลลี่ล้านล็อตไปชิ้นหนึ่งเต็มๆเพราะว่าโดนไป2 kill ป่ายังตรงๆอยู่โอเค ลองเล่นดูได้ไม่น่ายากมาก อย่าไปดูสกอร์เยอะไปชัด14มันก็แค่สกอร์หลอกตาดูของ วันติเพื่อหวังจะได้อะแต่กูไม่ได้อะไรเลย ก็รอกูได้ไหมล่ะไอ้สา รีบจัง รีบขนาดนี้ไม่เรียกกูมาเล่นตั้งแต่เมื่อวานน่ะ ช่วยกูด้วยอย่าให้กูตายนะเว้ยอย่าให้กู โดนอะไร เอาแล้วนั่นขึ้นไปทำไมมังกร ลบโอ้ยโอ้โห โอ้ ทีโอ้โอ้ยเหี้ยกินล้านด้วย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่แพ้กูไม่ยอมกูไม่ยอมรับกูไม่ยอมรับความแพ้เนี่ยกูพูดเลย โอ้มันมาต่อยกูสุดแรงเกิดอะแชท ไม่ดึงก่อนด้วยมันไม่ดึงก่อนด้วย มันกำลังจะมีของมาต่อยกูสุดแรงเกิด ยอมแต่พี่ทีมหมดกำลังใจแล้วทำไมมึงดูอยาก จะให้กูเสียแต้มขนาดนั้นมาน้องเก็บอาการหน่อยก็ได้เหี้ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย แบบแชทกูเนี่ยนะเสียไฟเดียวแม้กระทั่งพลาดคลิปตัวเดียวแบบแม่งมาแบบยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วอะไร ดูกูหลบ ไงเท่ดิ ไม่ต้องเสือกลากมาหากูเลยนะไปหาน้ำกินแล้ว กูรอดหรือไม่รอดกูไม่เป็นเรื่องของโชคชะตา กูจะไม่แพ้เกมนี้ฟังกูไอทีมเฮีย โอเคเราแพ้ละ ไปเยี่ยวแป๊บ พี่แบ่งเวลาเก่งจัดวาร์ปกินน้ำเข้าไฟเพื่อไปฉี่แน่นอนครับ multitasking ระดับเฟเกอร์ เฟกหมู อืดอืด ไม่ใครสาดถึงไปดันบนให้กูวะ ไม่รู้ บวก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  บวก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  โอ้ทีมไม่กล้าเลย เฮ้ย นี่แมงมุมพันอะไรอ่ะทำไมกัดแรงจัง เฮ้ยจูบแล้ววิ่งจูบแล้ววิ่งเดี๋ยวโดนต่อยเดี๋ยวโดนต่อยโอ้ยต่อยเข้าโล่มาเลยโอ้ยสองกันติดตรงนั้นตรงนี้ชนะแล้วตรงนี้ชนะแล้ว ดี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  โอ้ยจูบไม่โดน สวยครับสวยครับทีมเก่งมากเก่งมากเก่งกันมากๆ ทารันทูล่าโคตรแรงทารันทูล่าแมงมุมมันแค่ดูตัวใหญ่แต่มันไม่มีพิษพี่เข้าใจถูกปะ มีคนบอกคนนึงบอกใช่คนนึงบอกว่าทารันทูล่าพิษแรงที่สุดในโลกไอแชทมีสองคำตอบแบบนี้กูเชื่อใครครับ แต่กูไม่ค่อยกลัวสัตว์กลัวอะไรเลยนะแบบว่าจิ้งจกแมงสาบ งู คือไม่ได้เจอแล้วกรี๊ดตายไว้กรี๊ดแบบว่ากลัวกลัวเป็นพิเศษอะถ้าเกิดกูจะกลัวอะไรสิ่งที่กูกลัวมันไม่ค่อยมีอยู่ในโลกนี้เท่าไหร่คือกูกลัวผีไว้น้องสิ่งเดียวที่กูกลัวบนโลกนี้คือ น่าจะเป็นผีนะ กับกลัวไม่มีตังค์แดกข้าว น่าจะมีสองอย่าง สมมุติไปพักที่อื่นแล้วห้องน้ำตอนกลางคืนมันอยู่ไกลกูต้องมีคนไปด้วยแค่นั้นแหละ เข้าค่ายธรรมะที่โรงเรียนปลุกเพื่อนตอนเที่ยงคืนบอกบอยไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนกูหน่อย ก็กลัวผีอ่ะ ไม่ใช่กลัวไปเหี้ยอะไรคือ หลวงตาไม่ใช่หลวงตาหลวงพี่เล่าเรื่องผีก่อนนอนให้ฟังก่อนจะไปนอนเข้าค่ายธรรมะ จำได้เลยวันนั้นอะเสียงประตูดูดังเป็นพิเศษอะตอนเช้าเสียงแม่งเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตกูยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่พอตกกลางคืนนั้นแล้วแหละเสียงเอียดอาร์ตแม่งดูเป็นคำพูดขึ้นมาเลย ไม่เคยเจอไม่อยากเจอใช่มันคือคำนั้นเลยเว้ย ไม่เคยเจอไม่อยากเจอไม่ต้องเจอด้วยครับถ้าอยากได้บุญอยากได้อะไรเหมือนตามหลักศาสนาเขาก็นั่นแหละส่งทรายมาก็ได้ไม่ต้องเจอแบบชัดๆอะ ตอนมีชีวิตอยู่หน้าตาเป็นไงขอแบบนั้นอะ ช่วงดีๆมีแสดงให้เห็นไม่เอามา เอามาแบบตอน10 ล้อเหยียบอะไรแบบเนี้ยในหนังอะ ไม่ดัน mid wave ว่าเพื่อนเล่นเกมกันเป็นปะเนี่ย กูต้องไม่โดนโป๊กอะ ผมฝันว่าได้ตอกผี เมื่อก่อนกลัวผีอยู่ดีๆก็เลิกกลัวอ่าฮะ ผมกลัวเสมอครับไม่ว่าจะโตขนาดไหนแล้วก็ตามยิ่งวันไหนแบบเล่นเกมฟาร์มเพลินๆแล้วเปิดคืนพุธผ้าห่มฟังเนี่ยนะ ตอนเช้าฟังมันก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่พอตกกลางคืนเนี่ยเรื่องที่พี่ต้นกล้าเล่ามันค่อยๆรันในหัวไว้เด็กๆมันรันมาเรื่อยๆเลย ทุกๆเรื่องอะ เรียกกูว่าตัวเปิดชลบุรีครับ เปิดที่ไรได้ดีตลอดแต่เสียอินทิปไม่รู้ดีมากไหม กูมา กามู ชนะ จบบ้าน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  ไปแชทบอกมาใครแบก กูทั้งนั้น แต่ไปเมื่อกี้ไม่ใช่กูนะ